โอเคทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox เกมนี้มีชื่อว่า The Vamp The Vampire Diaries สอง ทุกคนนะหรือว่า The Vampire Diaries สองนั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Qetsiyah Bennett กัน หรือว่าชื่อสั้นๆ คือเทสซาทุกคนนะซีโพมาใน Vampire Diary ทุกคนสามารถไปดูได้นะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวกับน้องวันด้าทุกคนนะนี่เต้นท่าหาอะไรก็ไม่รู้ หน้าตาตลกมาก อ่า แล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามารีวิวตัวพาร์ท <laughs> หรือเปล่าในเอ่ออะไรวะ The Vampire Legacy สอง อันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคนนะ คือตามจริงอะเราอยากได้ดาร์กโจซีมาก แต่เราไม่ได้ซื้อ อันนี้คือรีวิวทางน้องเตยทุกคนนะนี่ โอเค Qetsiyah มีเลือดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ Energy สองร้อย แล้วก็ Magic หนึ่งพันแปดร้อย ทุกคน ชีขายประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux นะ วันด้ามานี่เร็ว อันนี้คือ skill ของ Qetsiyah ที่ไม่หมดไม่มี อันนี้ Other Side คือ skill แค่ของ Qetsiyah แล้วก็ Qetsiyah นี่ของ skill ของมันทั้งหมด ส่วน Witch ในหมวดหมู่ skill Witch นี่คือทุกตัวมีหมดเลยนะ เฉพาะแม่มด มาแล้วจะไปรีวิวได้กันอันแรกจะเป็นการเหมือนเป็นใช้ท่าวันตึงเข้าไว้อะแล้วก็ปิดหูปิดตาเดินไม่ได้ แล้วระหว่างที่ใช้ skill เนี้ยสามารถใช้ skill อื่นเสริมได้ด้วยนะ นี่ แล้วก็ต่อไปเป็น skill นี้เลย skill ใช้มีดแทงสองใบ แต่ในรูปเป็นสามเออเออวิแรงในสอง skill ก็แรงละ อันนี้เราเราเก็บไว้ก่อนทุกคนนะ แล้วก็อันไหนอีกไหมอันนี้อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นทำลายวิญญาณ แล้วก็อันนี้เป็น Venom เหรอหู Venom มันดา I'm so sorry
Venenum Corpus.
อันนี้เป็นการปา Venom เหมือน feel ใช้ Incendia เป็น feel ใช้แบบ skill Incendia เออ นี่นี่เออ นี่ไง นี่ไง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้ ultimate ของนางเลยนะ เป็นการทำลายวิญญาณทุกคนนะ แบบเรามูเราฆ่าแบบเราฆ่าอีอีตัวนึงให้เพื่อนเราเล่นแล้วทีเนี้ยมันไม่ยอมรีใช่ปะนี่เลย Qetsiyah รับจบ
Inna plon ko
ไปตายในโลกหน้าซะมึง
Rasatan.
ว้ายไปแล้ว bye bitch
Venenum Corpus.
แล้ว skill เนี้ยเอาไว้ใช้ฆ่าแวมไพร์โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย เวน Venom เนี่ย
เอาเลิศ
เวนนพานอะไรไม่รู้
Venenum Corpus.
โอ้ยฉันก็เจ็บ
เอ้ย
แล้วก็ต่อไปเป็น skill อาชาลานาอ่านเป็นอันเดียวแหละคาถาเออเป็นการกดหัวหมู่ทุกคนนะ แต่อันนี้เรามาคนเดียวไง
ไอเวนอมมัน
มีคนเดียวฮะแล้วก็กระเบิดออกเท่มากอะ Qetsiyah แล้วก็อาวีตราเอ็กซาริเป็นการดึงหัวใจหรือว่าหยุดหัวใจแวมไพร์ทุกคน
เวนอมมัน
ไม่ใช่หยุดไม่ใช่ดึงดิ มันเป็นการหยุดหัวใจแวมไพร์แล้วก็แบบทำให้เลือดหมดตัวปะทำให้แบบแวมไพร์เน่าแล้วก็จะมีคนเอาน้ำเอาน้ำเนี่ยเอาถุงเลือดเนี่ยมายัด
Avita exari. Isasoro. Adumasero.
เออ นี่เห็นปะหมดตัวเลยนี่วิธีแก้คือมีน้ำแดงอันนึงราดเลย อนุโมทนาบุญให้ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นการอะไรอ่ะ กดหัวเหรอ อ๋อมันทำให้แบบหลับนานๆปะแล้วก็มี damage ช่วงแรก
เลือดไหลออกมาจากตา
ๆอะไรนะวันดา
มีเลือดไหลออกมาจากตาด้วย
อ๋ออ่ะเลิศมันในหนังเลยซีรีส์มันในซีรีส์แล้วก็อันนี้
เป็นเป็นการ
ฮะ
ทำให้ใช้ skill ทำให้ใช้ skill ไม่ได้สามสิบวิ
อ๋อไอไอไอกระถาบีบหัวเมื่อกี้เนี้ยนะ
ใช่
แล้วก็เราจะมารีวิววันนี้กันฉันชอบวันนี้มากเลยเอาไว้ฆ่าคนนะเธอคู่กับคาถาอันเนี้ยไอวงล้อเนี่ยนี่เท่ไหม
ใช่
ใช้ได้นานนะทุกคน
ความเลิศ
โหเดี๋ยวตายไหมนะอ่ะแล้ว damage แม่งแรงมากอ่ะคิดดูดิ
เห็นไหม โอ้
แล้วใช้ได้นานด้วยนะแล้วกูเดาก็ไม่ได้ไม่ได้นานแหละขนาดนั้นอ่ะไอ้ skill เนี้ยเลยแบบว่ายิ่งคนอยู่กันเยอะๆอะเธอแล้วก็เอา skill เนี้ยไปล้อมมันมันอะพาสมอโตสอันนั้นเนี่ยอะไรมอทัสอินเซนเดียอะไรเนี่ยเออแล้วก็ใช้เลยโยนาคาเฮียมีปึ้งจบเลยแล้วกูเดาแป๊บเดียวใช้ได้นานมากแล้วก็ต่อไปคือ channel ทุกคนอันนี้เป็นการเหมือนว่าเพิ่ม mana นะเห็นปะไม่รู้ว่าเพิ่ม energy ไหมอะ energy แป๊บเดียวก็เพิ่มละแต่อันนี้เป็นการเพิ่ม mana แบบให้มันรวดเร็ว feel บอนนี่แต่บอนนี่เร็วกว่าแล้วก็ต่อไป
มี passive อีก
ฮะ
มี passive ทีด้วย
ไหน
Aren't you brave?
go away
อ่า
<laughs> แล้วก็ skill ต่อไปทุกคนเป็นการทำให้เป็นหิน
ใช่
นี่ไงแล้วก็เอ้ยอากาธายาอันเนี้ยมันต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมันต้องเออมันต้องการหัวใจอ่ะเราต้องทำแบบว่าดึงหัวใจก่อนเรามารีวิวนี้ต่อเลยกันเนาะอันนี้เป็นการนี่เป็นการเสกไฟรอบ
โอ้ เสกไฟมาก
ๆใช้มานาแค่สิบเอง
เผาได้เอาเอาไว้
ใช่
combo เดี๋ยวได้ให้เดี๋ยวให้ดึงหัวใจ
แล้วก็หมดยังวะ ยังไม่หมดอ่านี่ดึงหัวใจต้องเลือดน้อยๆอ่ะ
Kill me.
อะไรอีกดีว่าพอแล้วพอแล้วเออแล้วก็ดึงพูเซโฮเฮ้ยใช้ดึงพูเซไปแล้วฮิวมานาก่อน
อืมว่าได้เปล่า
Qetsiyah มันตัวหนึ่งทุกคนที่น่าสนใจมากจริงๆรอก่อนนะ
Venenum Corpus.
ฮะ
โอ๊ย
โอ้ย
ฉีดน้ำพูเซ
นี่ แกต้องตายแล้วอีพูซี่
ไม่
อ้าว
โดน
มันยังไม่สี่สิบอีกอ่ะโอ้โหแล้วกูดาวนานมากวันหนึ่งนะทุกคน อีเก้
สี่สิบห้า สามสิบห้าแล้วพี่
รอก่อน กูดาวสี่สิบสามวิ
โอ้ ยี่สิบห้าแล้ว
ตบไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
อืม
ใจนี้ไปก่อนเท่าไหร่
เออฮะพี่เลือดเลือดมันไม่พี่เลือดมันไม่เพิ่มนะ
มันก็รอก่อน
พี่ภูมิเลือดมันไม่เพิ่มหนูจะตุย
แป๊บนึงครูดาวจะเอามีดแทงเธอไม่ใช่มีดสิไม้โอ๊กแดง
เลือด หนูเลือดเหลือสิบห้า ถ้าพี่ตบหนูเลือดเหลือห้าเลยนะ
รอก่อน นี่ไงอีกไม่กี่วิ
โอเค
มานี่เลยจ้าเอามานะเจ๊ขอ ค่ะ ยิงได้เรื่อยแหละทุกคนใช้กับ skill นี้เลย โห ยังสวยอ่ะแม่ จะทำพิธีการ
A cure for immortality.
คืออันเนี้ยมันเอามันมีดีสองแบบนะมันเอาไว้ยัดยาเออ ไม่รู้ว่าไซลาดยัดได้ปะวะน่าจะได้มั้ง มันเอาไว้ยัดยาที่รู้ๆเอาไว้ยัดยาแบบว่าพวกแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยตัวอมตะทุกคน ยัดยาโฮปแล้วก็ชีสามารถกินเองนั่นนะนะถ้าชีแบบว่าแบบโดนแวมไพร์ยัดยาเราฆ่าแล้วชีเกิดมาใช่ปะชีสามารถแบบเออกินอันเนี้ยกลับกลายเป็นแม่มดได้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราขอรีวิว skill ที่เรื่อยๆก่อน วันหน้าเธอต้องฆ่าฉันแล้วแหละ ไปเอาตัวฆ่าฉันได้มา เธอต้องฆ่าฉัน ฆ่าฉัน
โอ้ย
เอ้ย
ต้องให้เลือดเหรอ
ให้เลือดฉันเออให้เลือดให้เลือดก่อนก็ได้ให้เลือดก่อนมา ไปไปเอาตัวมาฆ่ากู
Venenum Corpus.
เอามอรี่แล้วกัน
เวนจะพัน โอ้ย
มาแล้ว
โอ้ เป็น vampire แล้วอ่ะแม่ you are turn แดกเลยนี่ทุกคนเป็น vampire นี่นะคือจะเป็น vampire ดูนะดูนะแล้วก็กินอันนี้เลย yes กุ๊ก อ้าว witch again นี่แหละข้อดีเธอโคตรโคตรจึงสระอึง
เอ๊ะ
แล้วแล้วเราเซกไอเนี่ยไอเม็ดแดงๆเนี้ยได้รอบมากได้เลยนะ แล้วก็ ไอ้สรีวิวอะไรหมดอย่างวะหมดหมดแล้วแล้วสอง skill ที่ยังไม่ได้รีวิว อันด้า can you kill me
อืม I can kill you.
yes can kill me อ้อ นี่ อันแรกคือที่มันใช้ได้คือ การ อะไรอ่ะ การแบบว่าชุบตัวเองทุกคนนะ สอง skill นี้ใช้ได้เฉพาะตอนอยู่ในโลกวิญญาณเด้อนี่ชุบตัวเอง
อ่า
ฮะ
My God, she's whoa.
เอาใหม่ hello yeah แล้วก็ฆ่าซะอีกรอบหนึ่ง ฆ่ากู
ฮะโอ๊ย
อ่าแล้วก็จะมีอีก skill หนึ่งทุกคนนะ skill นี้ฉันไม่รู้มันทำอะไรอ่ะเหมือนเป็นการ ทำให้คนนั้นเจ็บเหรอโดยการที่เรากลายเป็นวิญญาณ
As I pass through you, you'll feel my death. Sorry.
เออเออ
อ้าวตายคู่ sorry
นะคะก็
เอาใหม่ดิ ฉันอยากเห็นดีกว่า มันคือการทำอะไรอ่ะทำให้คนนั้นตายไปด้วยเหรอ หรือว่าแค่เจ็บปวด รวดร้าว
มัน มันจะให้ ปวด
เอาสิเอาใหม่
อุ๊ให้เราเป็ด
อ้า sorry like a bitch
หนูเห็นวิญญาณพี่ด้วย
As I pass through you, you'll feel my death.
ดูซิมันจะทำอะไรให้
Sorry.
No.
อ่าทำให้เจ็บปวด
อ่า
เฮ้ยทุกคน เดี๋ยววันได้พี่ขอ combo Qetsiyah หน่อย มาดูตรงกลาง
เดี๋ยวหนูรีตัวก่อน
มาทุกคนเราจะ combo Qetsiyah ให้ดูนะ ไม่ทำอะไรมากเลย
เดี๋ยวกลับไป
นอกนอกจากนอกจากการเสกวงอะเราจะไม่เสกวงค่านะ
เดี๋ยวกลับไปใหม่นะจ๊ะ
เราจะแบบว่าใช้ skill แบบหลายๆอันค่าแบบว่าไม่ไม่ไม่ใช่ทีเดียวอะทีเดียวใช่ว่ามันง่ายไปมันไม่สนุกว่ะ นะ
Venenum Corpus.
ฮะ คือเกมเนี้ยมัน combo ได้หลายแบบนะทุกคน
ตายเลย
จริงๆ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะกับการรีวิว
ใช่
Qetsiyah ใน tvl สองทุกคนนะ ใครที่ชอบก็ไปซื้อได้เลยนะทุกคนอันนี้ก็น่าตำเตยเนาะเออสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
You cannot come near me.
ว้า